สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านแสนสวยของลูกพี่ลูกน้องฉันนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า บ้านลูกพี่ลูกน้องของฉันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ลูกพี่ลูกน้องฉันเป็นผู้ชาย แต่ว่าชอบสีชมพู ห้องลูกพี่ลูกน้องของฉันก็จะอยู่ข้างหน้าฉันเลยค่ะ แต่ว่าห้อง แต่ว่าห้องข้างๆของฉันก็คือห้องของฉันนะคะ ลูกพี่ลูกน้องให้ฉันนอนค่ะ มันจะนอนแบบนี้ไป ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้คือห้องลูกพี่ลูกน้องค่ะ เขาจะชอบสีชมพูมากเลย ดูสิเขาเปลี่ยนเตียงเป็นสีชมพูด้วยค่ะ ซึ่งบ้านริมชายหาดแบบนี้มันน่าสนใจมากเลยนะคะ ห้องห้องพี่พี่ไม่ใช่ ห้องลูกพี่ลูกน้องของฉันก็จะมีชั้นล่างด้วยนะคะ ชั้นล่างเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นกันต่อเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าฉันรีวิวอะไรบ้างก็ไปดูที่ไลน์จริง ด้านล่างเลยเลยค่ะ เพราะฉัน ขี้เกียจทำแล้วค่ะ นี่คือห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ คือห้องลูกพี่ลูกน้องของฉันจะแปลกๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยตกแต่งสักเท่าไหร่ ซึ่ง วันนี้ขอจบไปนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันดึกแล้ว แล้วฉันก็ไม่อยากทำต่อแล้วเนี่ย